มาพบกับรถมอเตอร์ไซค์สุดหล่อคันนี้นะครับ กับรูปร่างที่เร้าใจสมรรถนะสูงนะครับ ดูแข็งแรงบึกบึนนะครับ ขับขี่ไปที่ไหนก็เท่นะฮะก็ แต่ขับขี่กันให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ รถที่มันมีพละกำลังสูง <laughs> มันก็เร็วมาก จนถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ แต่เรื่องความหล่อนี่ต้องยกให้เลย แล้วเราก็คัดมาเฉพาะหล่อๆจริงๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านได้สนใจก็ลองติดตามดูครับว่า จะเป็นยังไงนะฮะก็ รถดีๆมีอยู่ที่นี่แหละครับ มาแนะนำ ให้ได้ ชมกันนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของเขาได้นะครับ ข้อมูลก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่แหละนะครับ มาพบกับรถมอเตอร์ไซค์สุดหล่อคันนี้นะครับ กับรูปร่างที่เร้าใจสมรรถนะสูงนะครับ ดูแข็งแรงบึกบึนนะครับ ขับขี่ไปที่ไหนก็เท่นะฮะก็ แต่ขับขี่กันให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ รถที่มันมีพละกำลังสูง <laughs> มันก็เร็วมาก จนถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ แต่เรื่องความหล่อนี่ต้องยกให้เลย แล้วเราก็คัดมาเฉพาะหล่อๆจริงๆเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านได้สนใจก็ลองติดตามดูครับว่า